เพลิงไหม้ตู้
ค่ะ
ATM เสียหายไป2ตู้ หลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่กำลังไปดูอยู่ว่าแล้วไอ้กล่องไข่ธนบัตรที่เก็บไว้ภายในเนี่ย
ค่ะ
พอถูกเพลิงไหม้เนี่ยมันได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ดีชาวบ้านก็ดีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ดีช่วยกัน ฉีดน้ำ
ค่ะ
ใส่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินที่กำลังมีเพลิงลุกไหม้อันนี้อยู่สาขาตลาดหัวอิฐริมถนนกระรมตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองสุดท้ายก็ควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชกับเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารก็ไปตรวจสอบดูสภาพตู้ ATM เนี่ยได้รับความเสียหายคุณผู้ชมดูโครงสร้างที่มันใช้สำหรับวางตู้คือเหลือแต่เสา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีเพลิงไปไหม้ผนังตึกของอาคารร้านค้าที่อยู่ติดกันรวมถึงหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่บนเสาไฟฟ้าที่อยู่เหนือตู้ ATM ได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ
ค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบตู้คือเจ้าหน้าที่ธนาคารไปตรวจสอบตู้แล้วก็พบว่าในตู้นิรภัยที่เก็บเงินของตู้ ATM ทั้ง2ตู้ยังไม่สามารถเปิดได้เพราะฉะนั้นยังไม่รู้เลย
ประเด็นคือคนกลัวว่าอย่างนี้กลัวว่าจะเป็นการไปเผาเพื่อที่จะเอาไอ้ตู้นิรภัยเก็บเงินที่อยู่ข้างล่างไปหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยตู้ยังมีถูกไหมแต่ว่าสภาพก็คือเปิดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่รู้ไงว่าในตู้เนี่ยมีเงินสดเหลืออยู่เท่าไหร่ก็คาดว่าน่าจะมีอยู่ไม่เกินตู้ละ1ล้านบาทขณะที่ช่างผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบของตู้ ATM ของธนาคารบอกว่าธนบัตรที่อยู่ภายในตู้น่าจะไม่ได้รับความเสียหายเพราะคงมีระบบ safety คงมีระบบ safety ดีป้องกันความร้อนจากกรณีหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะคะ
ก็เหมือน ตู้นิรภัย ที่เขาจะมีมาตรฐานก็คือจะป้องกันไฟไหม้ถูกไหมฮะส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนว่า มันแบบลัดวงจรหรือเปล่า
ค่ะ
หรือ มีคนตั้งใจจะเข้าไปโจรกรรมหรือเปล่าก็เดี๋ยวเขาต้องขอภาพจากกล้องวงจรปิดแถวๆนี้แหละรวมไปถึงของธนาคารเองด้วยแต่ก็คาดการณ์กันว่าก็น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรนั่นแหละเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยฝนมันตก
ค่ะ อืม
พอฝนตกแล้วมันก็มีฟ้าผ่ามาแถวแถวหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆอันนี้คือจากที่ คนแถวนั้นเขาให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ